เบอร์ไหนล่ะเบอร์ไหน
หมอกุ้งค่ะเบอร์ 9097หมอ
ย้อนจะทำข้าวเองดังนะ
เตียงครับพี่ที่นี่40 เตียง
เบื้องต้น
ครับ
สามารถเสริมได้
อ๋อ
ผู้ใหญ่บ้านที่คน ให้เขาจัดเวรนะคะช่วยเก็บขยะไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้าน
การป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อเป็นมาตรฐานโรงพยาบาลสนามของกระทรวงสาธารณสุขเลยค่ะไม่ต้องกังวลนะคะถ้าโรงพยาบาลสนามติดนี่พวกเราก็คงไม่เหลือหรอกค่ะก็คือติดผู้ป่วยที่มาที่เนี่ยไม่ได้มาออกไปไหนนะคะเขาก็จะมาพักอยู่ในบริเวณในศาลาเท่านั้น
ครับ
ไม้กำลังมานะคะ
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
กัดยิงใส่ก็ได้แกะเลี้ยงๆไว้รถ
อบตห้องศึกษา อนุโมทนาครับผู้ว่า ท่านยืนเลย
ลานนะคะรวมไปถึงพี่น้องพลังศรัทธาทุกๆท่านนะคะด้วยเมตตาอย่างสูงยิ่งจากพระเดชคุณเจ้า
ก็ ที่เรากำลังที่ผ่านมายังไม่เปิด
เจ้าที่3นะคะชมรมอนุรักษ์พระเครื่องเมืองร้อยเอ็ด 5,000 บาทค่ะรวมที่ท่าน
ก็เต็ม โรงพยาบาลสนามทุกแห่งแล้วนะครับ
ได้อีกค่ะ นี่ค่ะสั่งด่วนมาเลยค่ะเพราะว่ากลัวว่ามันจะตกร่อง เดี๋ยวรถ
ที่นี่ทำวัดใส่เครื่องขยายอยู่แล้ว
เขาไปสุวรรณเนาะค่ะ มีของ
เราก็เลยคิดว่าน่าจะใช้ศาลาอเนกประสงค์ส่วนนี้เป็นประโยชน์ อย่างน้อยก็เป็นการแบ่งเบาช่วยกัน ต่างคนต่างช่วยก็จะเป็นการแบ่งเบา เพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยโควิดจาก พื้นที่สีแดงที่เดินทางกลับมารักษาอย่างภูมิลำเนาบ้านเกิดของตนอันนี้จึงเป็นที่ไปที่มาเจริญพรทีนี้ในส่วนของ เสียงคัดค้านจากชาวบ้านเราก็ต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้านให้เขาเกิดความเข้าใจ ให้เขาเกิดความมั่นใจว่า กระบวนการในการที่นำผู้ป่วยมายังตรงนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยประเภทไหน ก็ต้องอาศัยจากทางเจ้าหน้าที่ จาก สาธารณสุข ทั้งสาธารณสุขจังหวัด ทั้งผู้อำนวยการโรงพยาบาลจังหวัด ทั้งสาธารณสุขอำเภอ ทั้งผู้อำนวยการโรงพยาบาลรพสตและก็ฝ่ายปกครองก็นำโดยท่านนายอำเภอท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ช่วยประสานพูดคุย แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือชาวบ้านเขาก็เกิดความมั่นใจในตัวของอาตมาที่เป็นผู้นำพาอยู่ในตรงนี้ เพราะว่าเราก็พยายามอธิบายกับชาวบ้านมาโดยตลอดว่า สิ่งที่ ถ้าเราคิดง่ายๆก็คือ มาอยู่ณตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มาอยู่ใกล้ใกล้ชิดกับผู้ป่วย คนที่ใกล้ชิดที่สุดคือคุณหมอคือแพทย์คือพยาบาล บุคคลเหล่านั้นเขายังใกล้เลยเขายังมีจิตอาสาที่จะทำงาน ที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยเลย เพราะนั้นเราเนี่ยเพียงแค่ให้สถานที่เขา ในส่วนอื่นเราก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ เพราะว่าในการจัดโรงพยาบาลสนามนั้นก็มีสัดส่วนที่พัก สัดส่วนที่รับประทานอาหาร สัดส่วนที่อาบน้ำต่างๆ ก็ชัดเจน พื้นที่วัดส่วนหนึ่งเราก็กันส่วนหนึ่งว่าพระภิกษุสงฆ์สามเณรญาติโยมที่มาทำบุญก็จะอยู่อีกโซนหนึ่ง
ครับ
ผู้ป่วยก็อยู่อีกโซนหนึ่งอันนี้เราสามารถบริหารจัดการอาตมาก็คิดง่ายๆว่า ทุกๆวัดเนี่ย ที่มีพื้นที่หน่อยนี่สามารถทำได้ เพียงแต่ว่า ต้องไปทำความเข้าใจกับชุมชน แล้วก็ บริหารจัดการพื้นที่ให้เกิดความชัดเจนในส่วนนี้ ก็สามารถที่จะรองรับได้ ในส่วนนี้ในส่วนของชุมชนแถบบริเวณวัดบ้านอ้นนี่ก็มีความเข้าใจ แล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเราจะเห็นว่าในการจัดเตรียมของเราเนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ วันเดียวเรา ก็สามารถที่จะจัดเตรียมช่วยกันได้แล้ว แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะผู้ป่วยก็จะเข้ามาแล้ว แล้วก็ คนที่มาช่วยงานก็ล้วนตั้งแต่เป็นคนที่อยู่ในชุมชนทั้งนั้นที่อาตมาระดมมาช่วยกับหน่วยงานภาครัฐเพราะว่าหน่วยงานภาครัฐก็มีภาระอื่น
ตกแต่งสถานที่อย่างสวยงามดิฉันว่า
งามเนาะโอ้อ่อนซ่อนขึ้นมาแล้วท่านรู้สึกไงบ้างสวัสดีครับท่านครับพี่จันครับแต่
มาอยู่ตรงนี้
ครับ
คุณหมอครับ
ไล่เลี่ยประมาณนี้
หานี่ละ